โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับออกัสนะครับ เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมสุ่มทีมมาเจอเร้งนะครับสุ่มทีมมา ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ลงไหน ลงไหน เบอร์ซีมาเบอร์ซี ถ้าคลิปจบไวเกินก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้ผมแบบ ไม่ได้ผมอันนี้ผมบันทึกเสียงกับเกมพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ได้ไปคัดแยกเสียงออกนะครับ ผมจะลองดู ถ้ามันได้ผมก็จะใช้ไปถาวรเลยนะครับ ติดตาม สิ่งแล้วผมจะสอนเล่นนอกวงคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอสอนนี่ก่อน ผมบอกหลายรอบแล้วว่าจะสอนนอกวง เก็บปืนเพื่อนเก็บปืน อันนี้เสียงเบามากเลยนะครับ เพราะ จะได้นั่นครับ จะได้ยินเสียงท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียแก้วหูนะครับ อุ้ย รีบวิ่งครับ ไม่รอแล้ว มันอยู่ไหน บนเพื่อนบนบนบน อุ๊ย ผมไม่ถนัดสไนเลยนะเนี่ย SVD จัดมา เพื่อนของเรานะครับตายไปเลยนั่นเองกัน ไม่ถนัดเลย ผมว่าผมเล่นปืนนั้นดีกว่านะ จะไม่ให้ลอง รอหน่อย วิยาเหรอ ยา ขอเก็บยาแป๊บนึง ที่ได้ของแต่งดีมาด้วย สวยดีครับ จะตาย เพื่อนช่วยเราหน่อย ถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรผมก็จะขอโทษด้วยนะครับ ไม่ไหวนะ จะตาย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมว่ามันต้องมีคนอยู่บนป้อมมั้ง ไม่มีเหรอ เพื่อนขึ้นดิเพื่อน โอเค ปลอดภัยครับ เด็กๆนะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผม ผมจะทิ้ง UID ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย ใจเต้นครับท่านผู้ชม ผมใจเต้นตัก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 เลย ไม่มีอะไรจะทำแล้วท่านผู้ชม ก็แค่รอวงต่อๆไป ของผมก็ตึงหมดแล้วนะ SVD นี่ผมอัดตัวได้เลยฮะ เอ้ย เปิดเลย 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 มัน AW เพื่อน มัน AW เราต้องออกบนก่อน ขึ้นชาร์จมาดิ กูเตรียมปืนลูดพร้อม ไม่รอดครับ ผมอัดเกราะแตก ถ้าใครชอบคลิปนี้ เอ้ย ผมอัดเร้งไดมอนด์ได้ ขั้นสูงด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ